กฤษนะทัวร์ยกล้อเข้าร่วมงานประเพณีบุญหลวง การละเล่นผีตาโขน และการแสดงหน้ากากนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสคลื่นมหาชนที่เดินทางมาร่วมชมขบวนแห่ ในวันที่สองของการจัดงาน บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย ไปจนถึงวัดโพนชัย กันอย่างมีสีสันคึกคัก สนุกสนาน คุ้มค่าการรอคอย หลังจากที่ต้องงดการจัดเทศกาลแห่ผีตาโขนมาเป็นเวลา สอง ปี เพราะวิกฤตโควิดระบาดหนักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา พอกลับมาจัดงานกันได้ในปีนี้ แต่ละขบวนแห่ผีตาโขนก็เลยต้องจัดเต็มกันแบบสุดๆไปเลยครับ
นี่ก็ไปเขากำลังจัดริ้วขบวนนะนี่มีทั้งหนุ่มหล่อและสาวงามนี่เห็นไหมโอ้โหถือพานพุ่มดอกไม้นี่ฮะประเพณีแห่ผีตาโขนที่สืบทอดมรดกภูมิปัญญาไทยมาหลายร้อยปีเลยก็ว่าได้ก็จะมีชาวบ้านจากชุมชนต่างๆนะแต่งชุดพื้นเมืองชุดท้องถิ่นสวยๆงามๆนะ โอ้โหเห็นไหม นี่ฮะ ฮาโลวีนก็เจอก็ฮาโลวีนก็เจอแน่เจอผีไทยอันนี้ผีอะไรครับเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลย โอ้โหเห็นไหม นี่ท่านเขาได้คุล่าผสมกระสือ บรรยากาศคึกคักไงลูกเล็กเด็กแดงก็มาเป็นครอบครัวเห็นไหม การท่องเที่ยวนี่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกสภาพร่างกายเห็นไหม นี่มาดูเบื้องหลังบรรยากาศเห็นไหม โอ้นี่มาในชุดนักรบนะมีดาบประจำนะ <laughs> อันนี้เป็นต้นกำเนิดตำนานแห่บุญพระเวทไง ประเพณีและการเล่นผีตาโขนเนี่ย พระเวสสันดร กับนางมัทรี กัณหาชาลี จะออกจากป่าเข้าไปในเมืองแล้ว ผีป่าผีเนี่ยนะอยู่ในป่าน่ะก็อะไรอาวรณ์อยากจะตามไปด้วยก็เลย แฝงตัวมากับชาวบ้านคณะพระเวสสันดร ก็กลายเป็นที่มาของตำนาน แห่ผีตาโขนซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าผีตามคน มาเป็นผีตาโขนนะโอ้โหเนี่ยโอ้นี่สวยนะนี่ขบวน
ประเพณีแห่ผีตาโขนถือเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญประเพณีใหญ่ที่เรียกกันว่างานบุญหลวงหรือบุญพเวทตรงกับเดือนเจ็ดซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเป็นประจำทุกปีซึ่งเกี่ยวโยงกับงานบุญพระเวทหรือเทพมหาชาติประจำปีกับพระธาตุศรีสองรักปูชนียสถานสำคัญของชาวด่านซ้ายซึ่งตามตำนานกล่าวไว้ว่าการแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและนางมัทรี จะเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่เมืองทำให้บรรดาผีป่าหลายตนและสัตว์ป่านานาชนิดเกิดความอาลัยรักจึงพากันแห่แหนแฝงตัวแฝงตนมากับชาวบ้านเพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์กลับเมืองจึงเรียกกันว่าผีตามคนหรือผีตาขนและก็พูดต่อๆกันมาแบบปากต่อปากจนกระทั่งเพี้ยนมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบันครับ
งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนะครับ ซึ่งจะจัดในทุกห่วงปลายเดือนมิถุนายน หรือต้นเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะครับ อยู่ห่วงนี้ ส่วนเรื่องธรรมชาติเนี่ยก็จะมีที่ ทุ่งดอกซากุระเมืองไทย ก็คือที่ภูลมโลนะครับ ประมาณ สองพัน ไร่ จะบานในห่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ครับ ทุกปี เพิ่มเติมกราบนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ซึ่งเป็นองค์พระธาตุที่สำคัญของจังหวัดเลยเรา แล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีจิตใจที่ผูกพันมั่นคง แล้วก็นับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเราครับ คือองค์พระธาตุศรีสองรักครับ อารยสถาปัตย์ของเราก็พยายามที่จะให้มีทุกอาคารนะครับ แต่บางอาคารยังเป็นแปลนแปลนเดิมอยู่นะครับ แต่เราก็พยายามสร้างเสริม เสริมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ คนทุกช่วงวัยหรือประเภทมาใช้บริการ เหมือนกันหมดครับ แล้วก็ทางโรงแรมแรงต่างเราก็ส่งเสริมพอสมควรครับ โรงแรมที่พักของเรานะครับ
เทศกาลแห่ผีตาโขน อีเวนต์ใหญ่สุดปังประจำปีของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยที่เต็มไปด้วยสีสันและมนต์เสน่ห์แห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น Amazing ยิ่งกว่าใครที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ